ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
เพชรรัตน์ขุนนานะคะ
ค่ะ มาจากแถวไหนคะ
เอ่อ บางกลางค่ะ
บางกลางนะคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่มานวดอะค่ะ นวดแก้ปวดด้วยอาการเป็นอะไรมาคะ
เป็นรองช้ำนะคะ ที่ เอ่อ ทั้งสองข้างเลย มันน่าจะเกิดจาก
อ๋อ
เอ่อ การน้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ได้สนใจว่ามันเคยมีอาการเตือนแบบนี้มาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
อ๋อ
นะคะ อาการก็จะเป็นแบบตอนเช้าเวลาลุกจากที่นอนอ่ะ มัน มันทรมาน มันเดินไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันมันเจ็บเวลานอนขยับเท้า
ค่ะ
หมุนตัวหมุนมาตอนกลางคืนนอนมันก็จะเจ็บทำให้เรานอนไม่เต็มที่
ค่ะ
แล้วก็เราก็เหมือนจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางด้านภาวะทางอารมณ์และว่า คือตื่นขึ้นมามันก็จะเจอสภาพแบบเนี้ย คือเดินยังไม่ได้
อืม
ทุกวันทุกวันมันเริ่ม มันเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มการทรงตัวมัน มันผิด มันต้องทิ้งน้ำหนักไปข้างหนึ่ง
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
ก็พอดีแฟนแนะนำให้มาลองนวดตรงนี้ดูก็เลยให้พี่เขานวดให้ หลังจากนวดก็เดินได้ เท้าวางได้เต็มน้ำหนักได้เต็มที่ทั้งสองข้างนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่ข้างใดข้างหนึ่งเหมือนแต่ก่อนที่เราเกร็งอะ
อ๋อ ค่ะ
ลักษณะมือที่ ที่คอยเกร็ง เพราะว่ามัน มันเจ็บ
อ๋อค่ะ
มันก็จะคลายตัวออก มือมันก็จะคลาย งั้นมันเวลาเดินเนี่ยเดินอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเกร็ง เพราะมันเจ็บที่เท้า
มันจะเกร็งค่ะเกร็งมือด้วย
ตอนเนี้ย มือก็เริ่มแบบว่า เอ๊ะ มันเริ่ม มันเริ่มไม่ ไม่เกร็งออกแบบนี้นะ มันเริ่มแกว่งได้ตามปกติ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดีใจอ่ะ มันเดินได้โดยไม่ต้องใส่รองเท้า
<chuckles> อ๋อ
เออ มันเดินได้ไม่ต้องกลัวว่าเวลามันปวดอ่ะ มันจะจี๊ดขึ้นมาที่แบบหัวที่กล้ามเนื้อของเราเรื่องปลายประสาทอ่ะ
โอ้โฮ ขึ้น ขึ้นที่หัวด้วย โอ้โฮ
ตอนเนี้ยก็คือเดินเหมือนเราลืมไปเลย ลืมความเจ็บตรงนั้นไป
อ๋อ
เพราะว่าร่างกายมันเริ่มปรับ
ค่ะ
พอพี่บอกว่าเนี่ยเดินลองตามสบายอย่างเงี้ย
ค่ะๆลองหัดเดินดู
ร่างกายมันเริ่มปรับหลัง หลังมันเริ่มไปแล้ว แล้วก็มาที่หัว
ค่ะ
มันเริ่ม เอ๊ะ มันเริ่มมีน้ำหนักที่มัน มัน balance กัน
อ๋อค่ะ
จากที่เคยเกร็งอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ทีเนี้ยเวลาเดินก็ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่รองเท้าแล้ว เพราะน้ำหนักมันลงได้เต็มที่
อืม อ๋อ เต็มขาด้วยนะคะ
หลังเต็มขาค่ะ แล้วมันก็ไม่เจ็บอ่ะ
ค่ะ
มันไม่เจ็บ มันไม่ปวดถึงหัว ถึงแบบว่าปวดร้าวอะค่ะ
อ๋อ เหมือนทุกครั้งที่ ที่เดินแล้วก็เกิดความรู้สึกอย่างงั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ มันไม่ปวดร้าวแล้วมันเดินก้าวขาได้
โอ้
ได้ยาวขึ้น จากตอนที่เจ็บอ่ะ
อ๋อ
มันได้แค่ปลายนิ้วโป้งอ่ะ สลับซ้ายขวา
ค่ะ
ซ้ายขวาเพราะว่าไม่กล้าลง
อ๋อก้าวช่วงสั้น ๆ อา
เพราะว่าไม่กล้าลงน้ำหนักเต็มที่
ค่ะๆ ค่ะ ๆ
อันเนี้ยมันก็เริ่มวางได้เต็มที่แล้ว ก้าวขามันเริ่มก้าวได้ ได้ ได้ระยะ ได้ความความยาวของขาก้าวเดินไปเรื่อยๆไปข้างหน้าแล้ว
อื ม อ๋อค่ะ
แล้วก็รู้สึกเวลาพูดอะ
ค่ะค่ะ
เริ่มชัดขึ้น ปากไม่เบี้ยวแล้ว
อืม
เหรอ
อืม
โอ้โห
ไม่งั้นน่ะ
เยี่ยม
อ้าปากอะมัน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 ตึงไปหมดจนแบบเราพูดเหมือนลิ้นรัวอะ
อืม
มันเริ่มแบบเนี่ยเนี่ยเท่าที่คุยตอนเนี้ยรู้สึกเฮ้ยมันรู้สึกจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
อ๋อพูดได้สะดวก
โอ้
พูดได้ไม่งั้นน่ะ
ขึ้นเบาขึ้น
โอ้เทวดายอดเยี่ยมเลยพามา
ไม่งั้นปากมันก็จะตกมาข้างหนึ่ง
โอ้ อ๋อ
นี่รู้สึกว่าว่าเออมันไม่พูดติดอ่างละและคำที่ออกมามันไม่มัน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 ไม่รัวละมันไม่แบบม้วนม้วนอยู่ในปาก
อ๋อ โอ้โอ
ยอดเยี่ยม้
โชคดีเลย
มันเกิดการเขาเรียกว่ามันเป็นศูนย์กลางอ่ะมันเริ่มดีขึ้นน้ำหนักทั้งสองข้างมันเริ่มเท่ากัน
ค่ะ เริ่มเริ่ม balance เท่ากันนะเนาะอ๋อค่ะ
ค่ะ มันก็เลยเออทำให้รู้สึกว่ามัน
เยี่ยมโอเค
มันดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้น
ค่ะค่ะค่ะอาการปวดที่ที่เล่ามาให้ฟังแล้วก็แก้แล้วมันดีขึ้นนะคะที่ปวดนี่ปวดมานานสักกี่ปีแล้วคะ
<laughs> ปวดมาสองปีแล้วค่ะ
อ๋อสองปีแล้วนะคะค่ะ
สองปีแล้วก็ไปรักษาตอนนั้นเป็นกล้ามเนื้อปลายประสาทกล้ามเนื้อสะโพกปลายประสาทอักเสบ
อ๋อ โอ
ใช้วิธีการฝังเข็มอันนั้นมันก็แบบเจ็บมากๆเลยแต่ว่าสะโพกหายนะแต่ตรงขากับตรงเท้าอ่ะมันไม่หาย
้ ค่ะ อ๋อช่วงนั้นไม่หายนะโอเค
มันไม่หายก็เลยอืมก็รักษานู่นรักษานี่มาจนแบบว่าเออมาเจอมาเจอพี่ตรงเนี้ย
<laughs>
รู้สึกว่า
อ๋อ
หึหลังจากนวดแล้วมันเดินได้เต็มเท้าอ่ะมันไม่ระบม
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันไม่ระบมเพราะว่าเขากดจะจนแรงอันเนี้ยแต่อันนี้ไม่นะไปเรื่อยๆแล้วก็มันยืนได้มันเดินได้มันก้าวขาได้
แบบสบายเลยอะค่ะค่ะอ๋อโอเคค่ะค่ะก็อยากอยากจะแนะนำมาค่ะท่านที่มาชมวิดีโอเนี้ยค่ะว่าถ้าเกิดเขาเกิดอาการที่แบบปวดขาแล้วก็เป็นรองช้ำอย่างเงี้ยค่ะเดินไม่สะดวกเงี้ยว่ายังไงคะ
แล้วค่ะ แนะนำนะคะแนะนำให้เอ่อถ้ามีอาการแบบเนี้ยอย่าทนพยายามให้รู้สึกตัวแล้วแบบว่าเราต้องรักษาแล้ว
ใช
ถ้าเราเก็บไว้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะหาความ
่
balance ของตัวเองไม่ได้เลยแล้วร่างกายมันจะเปลี่ยนทันที
อ๋อค่ะ ค่ะ
ระบบประสาทนะคะแขนขาบุคลิกมันไปหมดเลยอะ
อ๋อโอ้
มันมันดูไม่ดีเลยนะคะแนะนำให้ให้มาหาคุณหมอ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะคะคุณหมอนวดได้ดีมาก
อ๋อ
จะค่อยๆทำไปนะคะไม่รุนแรงนะคะไม่รุนแรงเหมือนที่เราเคยไปนวดที่อื่นมา
ค่ะ <chuckles>
อันเนี้ยจะค่อยๆรีดค่อยๆไล่ตรงจุดที่เอ๊ะเรามันไม่ได้นะแต่หมอเขาก็นวดจนกว่าเราเดินได้
อ๋อค่ะค่ะ
แนะนำเลยนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ